สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเคล็ดลับนะคะ การเก็บรักษาพริกนะคะ ที่เราซื้อมาทำกับข้าว แล้วถ้าเกิดว่าพริกนี่เหลือ อยากจะเก็บไว้ใช้นานๆนะคะ ก็มีวิธีถนอมนะคะ แล้วก็เก็บรักษาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเด็ดขั้วนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบทำกับข้าวนะคะ เคล็ดลับนี้นะคะก็ทำได้นะคะ พริกเราก็จะไม่เสียง่ายด้วย เก็บไปใช้ได้นานนะคะ เพราะก็เสียดายเนาะถ้าเกิดใช้ไม่หมดนะคะ ก็เสียดายของ ก็อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครัวฟ้าใสนะคะนำมาฝากทุกๆท่านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างพริกให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาผึ่งพริกให้แห้งนะคะ หรือว่าให้สะเด็ดน้ำก่อน ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผึ่งพริกนะคะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ก็จะนำกล่องหรือว่ามีคัพเปอร์แวร์นะคะ มาใช้เอามาใส่ก็ได้ค่ะ นำมาใช้ได้ แล้วก็เราก็จะวางทิชชู่ลงไปนะคะ สัก2ชั้นแล้วกันค่ะ นี่วางลงไปเลย นะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดมีพริกนะคะ ก็ควรที่จะเอาพริกสีเขียวนะคะ ลงก่อน ถ้าเกิดมีทั้งพริกแดงนะคะ พริกดิบ พริกสุกนะคะ ก็เอาสีเขียวลงก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีแดง ก็จะช่วยให้นะคะ เป็นวิธีที่จะทำให้พริกนะคะ สดได้นานนะคะ ไม่เสียไม่เน่าเร็วนะคะ ก็เก็บได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเยอะ ทำเสร็จแล้วนะคะ พริกก็ยัง ไม่หมดนะคะ ก็นำมาเก็บวิธีนี้ได้ ก็จะช่วยให้เรานะคะ ประหยัดสตางค์ด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อ ใหม่อีกนะคะ เผื่ออยากจะทำกับข้าวอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถนำพริกที่เราเก็บเอาไว้มาทำได้เลย ค่ะ เสร็จหมดแล้วนะคะ ก็นำทิชชู่เหมือนเดิมนะคะ มาปิดไว้นะคะ ก็สัก2ชั้น ค่ะ แล้วก็ปิดเอาไว้นะคะ นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ